ในการดำเนินการร่วมกับสภาแพทย์แผนไทยและองค์กรเครือข่ายของสภาแพทย์แผนไทยหลายหน่วยงานด้วยกันนะครับ ประมาณ 3 เรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องแรกก็เป็นการขับเคลื่อนเรื่องการส่งเสริมพัฒนาผู้ประกอบการ SME ให้ได้การรับรองเกี่ยวกับเรื่องการบริหารจัดการองค์กรของตัวเอง ทั้งที่เป็นบริการและก็ผลิตภัณฑ์ในส่วนของมก.S ของสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม ของสภาแพทย์แผนไทยดำเนินการขับเคลื่อนไปด้วยกันนะครับสำหรับท้ายนี้กับผมก็ต้องขอขอบคุณทางนายกสภาแพทย์แผนไทย และผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานและลงนามในข้อตกลงในวันนี้นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการดำเนินการครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ในการขับ
ในยุทธศาสตร์ชาติเองเนี่ยเหมือนถึงขนาดมีการตั้งเป้าเป็นตัวเลข เวลาเราพูดกันเรื่องของคุณธรรมในสมัยเดิมเนี่ยมันเหมือนกับนามธรรม แต่ปัจจุบันนี้สิ่งที่ศูนย์คุณธรรมทำขึ้นมาเนี่ย ผมต้องบอกว่าศูนย์คุณธรรมณขณะนี้เรื่องของคุณธรรมเนี่ยเป็นเรื่องที่สัมผัสได้